มาดูเสื้อใส่สงกรานต์ ของแท้ วันวันไม่ทำอะไร งานยังไม่ได้เริ่ม นี่ได้กางเกง แต่ความจริงเราชอบอันนี้ ใช่ไหม ชอบอะอะไรมันอะ ขัดใจ อยากได้นู่นอยากได้นี่ไปเรื่อย เสียตังค์
สวยนะ
แต่ว่ามันคนจะใส่เยอะอะเสื้อลายดอกอะ เดี๋ยวเขาก็ให้เราใส่ตอนที่มาทำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กัน เออ เออ ถ่ายแต่ตอนลงไปกินข้าวดูเสื้อผ้ากางเกงไม่ได้ถ่ายชีวิตประจำวัน วันนี้จะเอางานสองงาน แต่ได้ ได้กี่งานวะลืม เอ๊ะ ดูดิสมองไม่ดีแล้วอ่ะ แต่ เอ สองได้แล้วหนึ่งตัว อ๋อ ตาราง เออ ได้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 เกิน ได้ตารางเวร ได้อย่างอื่นด้วย เออ ถือว่าได้เยอะกว่าสองอ่ะ แต่ว่า มีอีกตัวหนึ่งที่เร่งส่งกว่า แต่ว่า มันยากมาก ไม่สามารถจริงๆ ก็อีกหนึ่งตัว พรุ่งนี้มาเร่ง พรุ่งนี้ต้องเสร็จตัวนะ ตัวอื่นไม่เสร็จไม่เท่าไหร่ แต่พรุ่งนี้ตัวนั้นต้องเสร็จ โห กลับในช่วงเวลาที่ ทุกๆคนกำลังเดินกลับกันพอดีเลย เยี่ยมจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เราชอบเธอมากเลยอ่ะ สีม่วงด้วย น่ารักจัง ดีใจอ่ะ อะไรวะ หน้าร้อนขึ้นเฉย แฮ่ๆ มาเป็นฝูงเลยวะเนี่ย เอ้ย เป็นพุ่ม แฮ่ ระหว่างที่นั่งรอแดดร้อน เดี๋ยวต้องออกไปรดน้ำข้างนอก ตอนนี้ใส่น้ำไว้ให้ที่บ่อ ก็มากินทิมเบอร์ลิ่ง ชาเขียว สตรอเบอรี่ บอกแล้วว่าเราแค่รู้จักกัน แต่เราไม่ได้รู้จักกันดี <laughs> กินค่ะ ตั้งแต่เข้าห้องฉุกเฉินออกมา เราไม่ได้กินปลาร้าเลยใช่ไหม เดี๋ยวพูดว่าไม่ได้ เราชิมแบบเฉียดๆ คำเล็กๆอะไรเงี้ย แต่แบบ คืองดไปเลยอะ แล้ววันนี้กินส้มตำปลาร้า ไปก็ยังไม่ถือว่าเยอะนะ แบ่งกินกับ แต่ว่าก็เยอะกว่าทุกครั้งที่แบบชิมๆอะ มันก็อร่อยนะ คนกินปลาร้ามาตลอด แต่ท้องเสียสามรอบแล้ว ยาธาตุเข้า ตอนนี้มัน กลายเป็นคนกินปลาร้าไม่ได้ไปแล้ว เป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนดู เผ็ดก็กินไม่ได้น้ำมูกไหลไปหมด ไม่เหมือนเดิมแล้วจ้าสาว ท้องเสียขวดแรกหมดไป ขวดสองขวดสามค่อยๆหมดไป ลงขี้ทั้งคืนซะแล้ว เมื่อคืนท้องเสียหนักมากวันนี้หิว กินนมไปรองท้องไปกล่องเดียวไม่มีขนมว่ะ เออวันนี้ไม่พกขนมแปลกมาก กินยามาขวดที่สองแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวละ นัดกันก่อนเดี๋ยวเรียก ตอนนี้ความจริงมีงานเร่งอยู่งานหนึ่ง บอกแล้วว่าวันนี้ต้องเสร็จงานนั้นอะ ตั้งใจไว้หนึ่งงาน อุ๊ย เป็นตุ่มที่ตา อุ๊ย จริงนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย นำมาทำอันนี้ก่อน มันเยอะ เดี๋ยวทำอันนี้ ทำเอกสารส่งแล้วก็งานเร่งด้วย เกไปกินข้าวก่อน
เตรียมเสื้อผ้ามาแล้วเอาลูกมาให้เข้าเย็นนี้เลย
ภูมิแพ้ขึ้นอีกแล้ว
ซื้อมาเสร็จมาถึงปุ๊บอ่ะทำสัญญาอะไรกันเรียบร้อย
ท้องเสียขี้แตกก็ยังเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาอีก
ค่ามัดจำไป กลายเป็นว่า
ตาดำปี๋
ทางนิติบุคคลก็จะเรียกป้าแม่บ้านเพื่อพาขึ้นไปห้องพัก
บวม
ห้องที่เพื่อนผมจะได้พัก ส่งลูก ก็ต้องอ่ะขนของอะไรให้เรียบร้อย
ดูดิ
ก็ขนของเสร็จเรียบร้อยไป
ภาพมุมมุมกว้าง
ทีนี้
เห็นปะ
ใกล้จะเปิดเทอม พออีกสักอาทิตย์หนึ่งจะเปิดเทอมพวกผมเนี่ยอยู่คอนโด
แต่ไม่ได้คันแบบต้องขยี้
คอนโดซึ่งอยู่ในเมือง
มันยิบยิบยิบ
ก็เลยนัดกันกับเพื่อนว่าเฮ้ย
ห้ามเกาแล้วกัน
อ่ะงั้นเรามาดื่มกัน
เบื่อตัวเองจังป่วยเก่ง
ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว มากินกันที่คอนโดผมนะผมบอกงี้
อาหารมื้อนี้ ผักเน้นผักครับปลาครับ ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ มีเด็กมาดิ้นดักแดกอยู่ตรงนี้ จับของแท้ จับของแท้ โอ้โห หัวโขก
โอ้ยอย่าชนอย่าชน
ว้า ขำ ขำจริงๆเลย ลบลบมันคึกมันคิดถึงยายมัน ไปไหนแล้วของน้องอ่ะ หือหือ
เดี๋ยวล้มอีก
หือ
จับของแท้จับของแท้เดี๋ยวล้มลูกล้ม
โอ้ย หัวโขกปึ้ง ร้อง หลับ
ล้ม
โอ้ย เสียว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 
จับของแท้จ้ะ
นั่นน่ะนั่นแกล้งล้ม
แน่แกล้งเลย
ถูเด้ย
แอบได้ปะ มันไม่ได้แอบปะ